เขาบอกเลิกผมแต่ผมไม่อยากเลิกทำยังไงดีครับมึงจะทำอะไรล่ะ ก็เขาจะเลิกกับมึงมึงก็ต้องเลิกอ่ะ มึงสามารถบังคับให้เขาคบกับมึงได้เหรอ มึงอย่าไปบังคับจิตใจใครอย่าไปข่มเหงจิตใจใครเพื่อให้เขามาต้องชอบมึงมาต้องรักมึง มึงอย่าเอาสันดานตัวเองเป็นที่ตั้งยอมรับทุกอย่างไปตามการกระทำว่าเนี่ยคือผลจากการกระทำที่มึงเนี่ยทำไม่ดีกับเขา เขาพยายามบอกมึงหลายครั้งเขาพยายามพูดกับมึงหลายครั้งแต่มึงไม่เคยเปลี่ยนสันดานตัวเอง พอเวลาเขาจะไปเพิ่งจะเริ่มเปลี่ยนสันดาน แบบนี้ใช้ไม่ได้มึงยอมรับไปตามความเป็นจริงถ้าเขาจะเดินออกจากชีวิตมึงไปมึงต้องปล่อยเขาถ้ามึงรักเขาจริงมึงต้องปล่อยเขาไปในทางที่ดี การที่เขาจะออกจากชีวิตมึงไปแสดงว่าเขาต้องการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าการอยู่กับมึง ดังนั้นหน้าที่มึงคืออะไรตั้งสติอยู่กับปัจจุบันแล้วปล่อยเขาไปถ้ามึงพูดว่าเขารักมึงรักเขาจริง คนรักกันจริงๆต้องไม่ดึงรั้งต้องไม่เอาของเขามาเป็นของเราต้องไม่เอาเขามาเป็นของตนของตัว หน้าที่มึงคือปล่อยเขาไปใช้ชีวิตใหม่ถ้าเขาอยากไปมึงต้องยินดีกับเขา เขาอยากมีผัวใหม่ใช่ไหมยินดีกับเขา เขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ใช่ไหมยินดีกับเขา แม้มึงจะต้องก้ำกลืนฝืนทนร้องไห้น้ำตาไหลแค่ไหนก็ตาม แต่มึงกำลังทำสิ่งที่ดีคือการปล่อยให้เขาไปเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่อย่างมีความสุข นั่นแหละคือการที่มึงพูดว่ามึงรักเขาจริงๆไม่ต้องทำอะไรกลับมาแก้ไขตัวเอง วันหนึ่งมึงจะเจอคนที่ดีกว่านี้ วันหนึ่งมึงจะเจอคนที่รักมึงแล้วไม่คิดจะทิ้งมึงไป วันหนึ่งมึงจะเจอคนที่เดินจูงมือมึงไปเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับมึงมีศีลเสมอกับมึง แต่ตอนนี้มึงกลับไปรักษาศีลกลับไปทำกายวาจาใจให้สุจริตในปัจจุบัน แล้ววันหนึ่งมึงตั้งหลักตั้งเกณฑ์วันหนึ่งมึงจะเจอคนที่ดีเสมอภาคกับมึง มึงจะเจอคนที่รักเท่ากันกับมึง วันนี้มึงอาจจะทำชั่วทำเลวมาเยอะมึงเลยไม่มีโอกาสในการเจอคน ที่มีศีลเสมอกับมึงหรือความรักเสมอกับมึงมึงอาจจะรักมากกว่าเขาอาจจะรักมึงน้อยกว่าไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตมีแต่ความหวาดระแวงในการใช้ชีวิตซึ่งกันและกัน แต่มึงสามารถเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองใหม่ได้ตั้งแต่ปัจจุบัน เลิกจมอยู่กับความทุกข์เริ่มต้นใช้ชีวิตให้มีความสุขเมื่อมึงคิดนึกติดตึกถึงสิ่งใดวันหนึ่งข้างหน้ามึงสร้างเหตุไปเดี๋ยววันหนึ่งที่มึงนึกถึงไว้มันจะสำเร็จสมความปรารถนาเอง แต่ถ้ามึงไม่คิดจะสร้างเหตุทางกายวาจาใจสุจริตเลิกตัดความทุกข์ในใจออกไม่ได้ตัดความคับแค้นในใจออกไม่ได้เพราะอยากจะให้เขาอยู่อย่างเดียวมึงไม่คิดจะปล่อยเขาไปดึงรั้งเขาไว้ตลอดชีวิตมึงจะไม่มีวันพบความรักที่มีความสุขมึงจะไม่มีวันพบความรักที่เสมอภาคต่อกัน คนเราศีลเสมอกันเวลารักกัน มึงอยู่ด้วยกันจะไม่เกิดความกังว้ากังวล จะไม่เกิดความหวาดระแวง เพราะอะไร มึงมีศีลเสมอกัน มึงมีศรัทธาเสมอกัน มึงมีจาคะเสมอกัน มึงมีปัญญาเสมอกัน การใช้ชีวิตในฐานะสามีภรรยาหรือแฟนกันจะมีความสุขมาก เพราะไม่มีใครคิดจะประทุษร้าย ไม่มีใครจะประพฤตินอกใจ ไม่มีใครจะเดินออกจากชีวิตกันและกัน เพราะอยู่กันด้วยในฐานะของการเป็นกัลยาณมิตร เกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน เริ่มต้นใหม่ซะ อย่าไปมีความทุกข์ เริ่มต้นใช้ชีวิตให้มีความสุข